สงสัยจะมากินแอปเปิ้ลกวางน้อย กวางน้อย น่ารัก ยืนเฮ็ดแท้แลอยู่บ่ติงเลย <laughs> ตัวสีน้ำตาล เพิ่นสิแล่นไปทางใดล่ะ MaeGai สิย่างขึ้นไปเฮ็ดงานบาด <laughs> เพิ่นสิมากินแอปเปิ้ลต้นนี้ แอปเปิ้ลสีแดง <laughs> เอากินหญ้า ก้มกินหญ้าต่อ เอากินซะ ตัดหญ้าใหม่ วันนี้หญ้ามันอ่อนเนาะ นางก็สิมาเล็ม เอาไปแล้ว ไปแล้ว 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 <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งเฮา มาดูดู ผมเคยมากิน เอาเดี๋ยวมาเบิ่งแท้แลอยู่ เอา เอา <laughs> ยืนเบิ่งแท้แลอยู่ กินหญ้าเถอะแม่ ก็บ่เฮ็ดหยัง ข้อยถ่ายวิดีโอซื่อๆ โอ กินใบไม้นำ ใบไม้อ่อน ไปแล้วย่างไปไสแล้ว เอาไปหม้องเก่า <laughs> เห็นแต่ดากแล้ว เอาย่างไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว ก็ย่างข้ามถนนมา อึ๊บ เพิ่นสิมากินแอปเปิ้ลบ้านหลังนี้ นี่ เราเคยมากินแอปเปิลบ้านหลังนี้ยามมื้อเช้ายามมื้อคืน MaeGai เลิกกะมา บักแอปเปิลแดง บ๊ายบาย <laughs>